สวัสดีครับ มาพบกับ ช่องบ่าวอุดร Channel อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ จะพาท่านผู้ชม ไปชมศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน อุดรธานี อยู่บริเวณ ใจกลางเมืองอุดรธานี ติดกับตลาดหนองบัว จังหวัดอุดรธานีครับ มา ชมบรรยากาศนะครับ เป็นบรรยากาศภายในศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน อยู่บริเวณศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีด้วยนะครับ อยู่ด้วยกัน เป็นบริเวณที่ มีพื้นที่กว้างใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือสวนแห่งศรัทธา เป็นสถานที่สวยงาม เหมาะแก่การที่ คณะครู อาจารย์นำนักเรียนนักศึกษามา ชม มาศึกษาหาความรู้ เป็นแหล่งเรียนรู้ของจังหวัดอุดรธานี ที่ มีชื่อเสียงแล้วก็สวยงามครับ การประดับตกแต่งอาคารสถานที่บริเวณรอบๆให้เข้ากับ บรรยากาศของเมืองจีนเลยนะครับ แต่ละที่แต่ละ ส่วนก็มีความสวยงามมีการประดับตกแต่ง มีโคมไฟจีน นะครับ บริเวณที่ท่านเห็น ไกลๆนั้นก็ เป็น สระนะครับ มีสะพานยื่นลงไปในสระแล้วก็มีอาคาร สำหรับนั่ง ชมวิวทิวทัศน์นะครับ แต่ละวันก็จะมี นักท่องเที่ยว มาชม สถานที่แห่งนี้ไม่ขาดสาย นะครับ คนไทยเชื้อสายจีนก็มาทำบุญนะครับ ขอพร ขอความโชคดีได้หลายๆอย่าง ครับเป็น สะพานยื่นเข้าไปในน้ำไปใน สระขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีอาคารสำหรับนั่งชมวิวทิวทัศน์ รอบๆสระ มีความร่มเย็น ทำให้เรามาพักผ่อนหย่อนใจสบายอกสบายใจได้ รอบๆก็สามารถเป็นที่ ปั่นจักรยานได้นะครับมีทางปั่นจักรยานด้วย รอบๆนะครับ ออกกำลังกายวิ่ง ก็ได้ ถือว่าเป็นสถานที่ทำบุญแล้วก็มาออกกำลังกาย เรียกว่าเป็นอเนกประสงค์นะครับในการมา ทำกิจกรรมตรงนี้นะครับ ภายในใจกลางเมืองอุดรธานีนะครับ ใกล้ๆกับห้าง ใหญ่ในเมืองอุดรธานีห้างสรรพสินค้าใหญ่ ครับ สามารถ search ใน Google Map ได้นะครับสถานที่แห่งนี้ ส่วน ท่านที่มาเยี่ยมมาชมเมืองอุดรก็ท่านต้องมาแวะ กราบมาไหว้ ที่ศาลเจ้า ปู่ย่าอุดรธานีแล้วก็เป็นศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน เมืองอุดรธานีด้วยนะครับมี เนื้อที่อยู่ในบริเวณนี้ หลายร้อยไร่ มีบรรยากาศร่มรื่นนะครับ เย็นสบายมาพักผ่อนมา ชมบรรยากาศรอบๆนะครับมันเป็นบรรยากาศ ชิลๆสำหรับ ท่านที่มาเยี่ยมหรือมา พักผ่อนที่บริเวณศาลเจ้าแห่งนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นที่จุดธูป บูชา นะครับ เจ้าปู่เจ้าย่านะครับภายในบริเวณศาลนะครับ มีลานกว้างขวางนะครับสำหรับจอดรถ ไปจุดธูป เข้ามาก็จะมีพนักงานแนะนำนะครับว่าการ จุดธูปบูชาทำอย่างไรนะครับ สำหรับท่านที่ไม่เคยมา เป็นลานกว้างนะครับสำหรับวาง ของมา บูชา เจ้า นะครับภายในมันเป็นศาลเจ้าปู่ย่า มีความเป็นสัดส่วนนะครับในการที่จะ นำของมาบูชา ที่ศาลเจ้าปู่เจ้าย่านะครับ มีเจ้าหน้าที่นะครับมาบริการนะครับท่านไม่เข้าใจท่านก็มา เป็นเจ้าหน้าที่แนะนำในการ ไหว้เจ้า ตรงนี้ก็ขึ้นไปไหว้นะครับ เจ้าปู่เจ้าย่าข้างใน ในศาลเลยนะครับ ซึ่งจะมีความ น่าเลื่อมใสศักดิ์สิทธิ์ อากาศเข้าไปก็เย็นสบายนะครับ เราจะเข้าไปข้างในกันครับ ไปดูว่า ข้างในจะ มี อากาศมีบริเวณโดยรอบเป็นอย่างไร นะครับ ก็ถ่ายให้ทุกท่านได้เห็นได้ชม นะครับ ทุกมุม ครับ เข้าไปข้างในนะครับ ตรงนี้ก็คือที่ไหว้ นะครับ ธูปก็จะจุดข้างนอก นะครับ จุดข้างนอกแล้วก็มาไหว้ มาทำบุญนะครับ มีตู้บริจาคทำบุญตรงนี้ก็คือข้างใน เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับไหว้เจ้านะครับ ก็ ถ้าท่านมีโอกาสมาเยือนอุดรก็ควรจะมาที่นี่นะครับศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี และข้างในก็มีศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนอุดรธานี ขอบคุณครับ